เอาละ ผมยังติดค้างด้านนี้อยู่
หาว่าโง่มีอะไรบ้างฮะ
ขอบคุณครับ เล่นได้แค่ท่อนฮุกได้เหรอ คุณเล่นได้เหรอ คุณรู้จักเพลงนี้ของวง Lipta เหรอครับ ไม่เคยเล่นเลยนะครับเพลงนี้ คีย์ B flat อ่าโอเค คุณเอาตรงไหนดีอะเอาฮุกใช่ไหมเอาเอาเบิร์ดแล้วกันเบิร์ดสั้นมา แต่งกันเอง ลืมเนื้อกันเอง
วันนี้ฉันเข้าใจแล้ว ความรักมันคืออะไร วันที่ได้พบกับเธอ ไม่มีเธอวันนั้นก็คงไม่มีฉันวันนี้ฉันนึกภาพตัวเองไม่ออกเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เธอเชื่อฉันตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ เรื่องจะดีหรือร้ายเธอไม่เคยปล่อยมือฉัน จะตอบแทนด้วยชีวิตฉัน จะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ฉันนั้นขอสัญ ญา
ไม่เคยเล่น
เมื่อกี้เอ๊ะจบหนึ่งจบหนึ่งไปไหนต่อ
ไม่เคยซ้อม นะครับ คือเพลง Lipta นี้มีเยอะมากจริงๆนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งวงเราเองก็ยังจำคอร์ดได้ไม่หมด
แม้กระทั่งเรากันเองบางทีก็ยังจำเพลงเองไม่ได้
ซึ่งปีหน้าก็จะมีมาอีกอยู่แล้ว อีกประมาณสิบเพลงใช่ไหมครับพี่แทนปีหน้า ทีละห้าไง ทีละห้าเพลง ก็รอติดตาม แล้วก็ตอนนี้มีอัลบั้ม มีไวนิลเพิ่งออกมา
อัลบั้มชุดที่ห้าครับอัลบั้มตึกโป๊ะนะครับทำทำนานๆทีเราทำไวนิลทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นทำแค่ห้าร้อย ห้าร้อยแผ่น นะครับเพราะฉะนั้นก็จับจองกันได้แล้ว
ครับ
pre-order ได้แล้วตอนนี้
รีบเข้าไปซื้อนะครับ เพราะว่าผมกับพี่แทนก็ซื้อเข้าไปสี่ร้อยละสองคน
ใช่ครับ คนละสองร้อยเหลือเหลือแค่ร้อยเดียว
นะครับอ่ะโอเค ด้านนี้ไปแล้วนะครับ มีไหมฮะ